นั่งลง รอ เอาเขียวนั่งลง รอ มีเองอยู่ตัวเดียวไม่ยอมนั่งลงอ่ะ เอานั่งลงสิเขานั่งลงหมดแล้ว นั่งลงสิจะได้กิน เร็วนั่งลงจะได้ได้ขนมกินนั่งลง เห็นไหมนั่งลง นั่งลง นั่งลงเออนั่งลง นั่งลงแล้วได้ขนมกินนะ เอ้ยไม่กัดกัน เอ้ยเรานี่ นะนั่งลงนั่งลงก่อน นั่ง ไอ้มืดเองอ่ะต้องนั่งลง นั่งลงสิ นั่งนั่ง นั่งลง นั่งลง นั่ง นั่ง นั่งลงนั่งสิ นั่งนั่งเร็ว นั่งลงนั่ง นั่ง นั่งลง นั่งลง ไหนนั่งลงสิ นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลง นั่งเอออย่างนั้นแหละเห็นป่ะ เห็นไหม ถ้าไม่นั่งลงก็ไม่ได้กินขนมนะ อืม เออนั่งลง นั่งลงแล้วได้กินขนม นั่งยังนั่งลงก่อน นั่งลง เขียวนั่งลง อ่ะเขียวนั่งลง อ้าวมืดนั่งลงนั่งนั่งนั่งก่อนนั่ง เออเก่งมากเห็นไหม เย้ ได้กินขนมแล้ว นั่ง very good.